ไม่มีที่ตั้งจิต ตั้งจิตโยงศิวะ เออไม่มี
สวัสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆสร้างปกเสื้อนะคะ ปกสวยๆ ปกในตัวนะคะ มีเสียงดังรบกวนกราบขออภัยด้วยนะคะ สร้างปกในตัวปกมน ปกในตัวปลายมนสวยๆทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมือใหม่ทำ ทำแบบให้ละเอียดเลยนะ แบบนี้ เดี๋ยวก็จะวาดให้เพื่อนๆดู เป็นปกในตัวนะคะ ปกแบบนี้ แต่เป็นปกในตัวนะคะ ไม่ใช่ปกเทเลอร์ ปลายมน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมือใหม่ทำ เป็นปกในตัว ปลายมนทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ แบบนี้เลย เห็นกันอยู่แล้ว ทำแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ซับซ้อนเลย ไม่เข้าใจตรงไหนแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาถามก้อยนะคะ เดี๋ยวก้อยจะ เข้าไปตอบ แต่ก้อยจะไม่ไม่ได้ตอบ ตอนไลฟ์สดนะคะ ก้อยใช้กล้องหลัง เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูตอนจบแล้วก็ได้นะคะ แบบนี้ มาเริ่มกันเลยค่ะ เส้นกรอบคอ ฐานคอ เส้นไหลนะคะ เส้นบ่า เส้นกลางหน้า เส้นสาบ ให้วัดลงมาจากคอลึกนะคะ คอลึก สิบสองเซนจากเส้นคอลงมาสิบสองเซนนะคะ ติ๊กเอาไว้ เราติ๊กเอาไว้เลย สิบสองเซน ให้ขีดเส้นจากเส้นคอจุดคอด้านบน อย่างนี้นะคะ ให้วางไม้บรรทัดให้ระนาบเลยค่ะ ขีดเลยค่ะ ขีดสูงขึ้นไปเลยนะคะ วัดออกจากเส้นปุ่มคอ หนึ่งเซนครึ่งนะคะ หนึ่งเซนครึ่ง ขีดเส้นขนาดเลยค่ะ ขีดขึ้นไปเลยนะ อย่างนี้ค่ะ ให้นำ คอหลัง ชิ้นหลัง พับไหล่ นะคะพับไหล่เลย ให้คอชนกัน โค้งคอเลยนะคะคอหลังวัดจากเส้นคอหลังลงไปครึ่งเซนนะคะ จากเส้นนี้ วัดลงไปครึ่งเซน วางให้ ชิดเลยค่ะตรงนี้เราก็โค้งคอเลยนะ ไหล่หน้าและไหล่หลัง นี่ค่ะ เส้นคอหลังเส้นคอหน้า พับไหล่ชนกัน โค้งเลยนะคะโค้งเลยจ้า โค้งวัดจากเส้นคอหลังลงไปครึ่งครึ่งเซนนะคะ ครึ่งเซนถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะไม่เกินนั้นนะเราก็โค้งเลย พอโค้งเสร็จคอหลังเราวัดเลยนะคะ จะได้อยู่ที่เก้าเซนนะคะ จะไม่เกินเก้าเซนครึ่งนะ แปดเซนครึ่งก็ได้เก้าเซนเก้าเซนครึ่งก็ได้นะคะแต่จะไม่เกินนั้นตัวนี้อยู่ที่เก้าเซนนะ คอหลัง เราจะมามาโค้งมาวาดคอแล้วนะคะ คอแบบนี้ เราอยากได้คอแบบไหนเราวาดไปเลยนะคะวาดใส่ใส่แพทเทิร์นเสื้อเลย นะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งวาดเลย วัดจากคอริมคอมา สักหกเซนนะคะ เรากะเลย วัดจากเส้นคอกรอบคอเข้ามาหนึ่งเซนนะคะ นี่ค่ะ ติ๊กไปเลย แล้วก็ขีดลงมา ขีดลงมาแล้วก็วาดเลยนะใช้วิธีวาด เทคนิคการวาดแบบเราเราชอบปกใหญ่กี่มากน้อยเรากะเลยค่ะ วัดจากปลายปกเข้ามา สักสี่เซน เราขีดออกไปเลย โค้งปกให้สวยเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะทำเป็นปกเทเลอร์ก็ได้หรือปกในตัวก็ได้นะคะโค้งบนแบบนี้ แล้วแต่เรา แล้วแต่เรา แต่ตัวนี้ก็จะทำเป็นปกในตัวนะคะ ปกไม่สวยเราวาดใหม่นะ หาจังหวะปกสวยๆ พอวาดได้แล้วเรากลิ้งออกมาเลยนะคะพับเส้นนี้นะคะให้พับเส้นนี้ กลิ้งเข้าออกไป พับเส้นแรกนะคะ เราจะต่อกระดาษก่อน ต่อกระดาษตรงนี้เพื่อที่จะกดรอยของปกออกไป กระดาษมาต่อยื่นออกไปเลยค่ะ พับเส้นนี้นะคะ พับเสร็จเรากดรอยออกไปเลยค่ะ กลิ้งเส้นไหลแล้วก็ปกที่เราวาดกลิ้งออกไปเลยนะคะ ขีดเส้นตามที่เรา กลิ้งปกออกมา นี่ค่ะ ถ้ามีไม้บรรทัดหัวนกแก้วก็ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วช่วยได้เลยนะคะในการโค้งปกให้เขามนๆ เสร็จแล้วเราขีดเส้นขึ้นมาเลยค่ะ วัดจากเส้นคอหน้าเท่ากับยาวหลังขอโทษค่ะเท่ากับเส้นคอหลังที่เราโค้งได้นะ นี่ค่ะ เท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้คือเก้าเซนครึ่งค่ะ เก้าเซนค่ะตัวนี้เก้าเซนเนาะ เก้าเซนถึงเก้าเซนครึ่งได้หมดนะ วัดขึ้นไปเก้าเซน จุดไว้เลยค่ะ ให้ใช้ไม้บรรทัดตั้งฉากเลยนะคะ ตั้งฉาก แล้ววางให้ให้ระนาบเส้นนี้ ไม้บรรทัดตั้งฉากนะคะมุมบรรทัดเราเลย ตั้งเลยค่ะ เราขีดขึ้นมา แต่งปกใหม่ให้สวย ใช้วิธีแต่งขออนุญาตขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ รางกระดุมนะคะ ให้วัดออกมาจากเส้นสาบ ครึ่งเซนค่ะ ศูนย์จุดห้า นะคะ รางกระดุมจะใหญ่อยู่ที่สองเซนถึงสองเซนครึ่งค่ะ รางกระดุมจะห่าง สามนิ้วนะ สามนิ้วนี่จะว่ามาตรฐานก็ว่าได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัดปกออกไป การสร้างปกวิธีนี้นะคะ ปกไม่ใหญ่มากปกจะไม่ไม่เกิน หกเซนหรือเจ็ดเซนนะประมาณนี้ไม่ต้องแยกนะคะใช้วิธีแบบตั้งฉากของปกเลยของคอหลังได้เลยนะคะแต่ถ้าปกใหญ่กว่านี้ปกใหญ่แล้วกว้างกว่านี้เขาจะต้องแยกตรงนี้ไอ้ที่ว่าแยกสามเส้นอะ หารสามแยกอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีวิธีทำนะคะแต่ต้องเป็นปกใหญ่กว่านี้แต่ถ้าเป็นปกในตัวที่ไม่ใหญ่มากลักษณะนี้ใช้สูตรนี้สร้างใช้ใส่ได้เลยนะคะตัดใส่ได้เลยค่ะไม่มีผล ไม่ไม่มีผลอะไรที่ว่าทำให้เสื้อไม่สวยนะ สูตรนี้นะคะ ในการสร้างปกในตัว ปกในตัว ปลายมน เสร็จแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย ถ้าเราสร้างสร้างด้วยวิธีวาดใส่ตัวเสื้อตรงนี้เราจะรู้เลยนะคะว่าปกเขาใหญ่แค่ไหนปกเขาจะออกมาแบบทรงไหนลักษณะไหนพอเราวาดใส่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กลิ้งออกมา เรากลิ้งออกมา เราจะรู้เลยว่าปกเราจะออกมาลักษณะไหนเวลาเรา ใส่อะเวลาเราใส่อยู่กับตัวเราอะ ถ้าเรา ใช้วิธีสร้างแบบนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยปกเขาก็จะแบะออกมาอย่างนี้ ลองใช้ลองทำดูนะคะสูตรนี้ ปกไม่ใหญ่มากนะคะหกเซน ไม่ต้องแยก ไม่ต้องใช้แบบสูตรแยกใช้วิธีอย่างที่ก็ พาพาเพื่อนๆทำคลิป ที่ก่อนหน้านี้เพื่อนๆทำตามเลยนะคะให้วัดขึ้นมา เก้าเซนเท่ากับคอหลังที่เราวัดได้เนาะวัดขึ้นมาเก้าเซนเสร็จแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดน่ะ ตั้งเส้นนี้ตั้งฉากเลย คอจะไม่ต้องโค้งอะไรเยอะใช้ตั้งฉากแล้วเราก็ขีดเลยนะคะแล้วเราก็แต่งปกให้สวย เราก็จะได้ปกในตัว แบบนี้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนี้ เนาะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ สร้างง่ายๆสำหรับมือใหม่ สร้างได้ทุกคนลองใช้วิธีนี้เลยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะก็พยายามลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันบ่อยๆเนาะลงให้ดูเรื่อยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ